สวัสดีครับพ่อล้อม
หวัดดีหวัดดี
ครับครับเดี๋ยวมาพบมาพ้อพ่อล้อมอีกคือเก่าครับที่ดอนปูตาครับ ตอนนี้ตามปู่ผาแดงมาว่าปู่ผาแดงไปแล้วว่าซั่นครับข่าวสารล่าสุดครับ เพิ่นขึ้นรถไปแล้วก็เลยได้ความกรุณาจากพ่อล้อมนี่แหละบอกเลขปู่ผาแดงครับ เด้อพี่น้องเด้อ
จาก85นี่ขึ้นไป
ครับผม นี่แหละพี่น้อง จาก85ขึ้นไป ตัวกลมๆนี่บ่แม่นแม่นบ่ จาก 85 ขึ้นไปเนาะโอ้นี่ครับ984แล้วก็405ครับเด่น85ครับเอ้าคือตรงกันหลายสำนักแต่ครับบัดนี้
บ่คนละตัวเออ 85
โอ้85นี่สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
85แต่ไสน้อ
เอา85โอ้อาจารย์ชยา
แม่นบ่
อาจารย์ชยากับ85คือกันครับผม
บ่
ครับ984 405เด่น85ครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ดอนปูตานี่ครับ แอดก็ได้ครับ ขอ ความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ได้ด้วยครับเด้อครับผมได้มาหาพ่อล้อมนี่แหละ
ไปเหี่ยวเก็บก่อน
เห็นพ่อล้อมก็ ขอเลขน้ำเพิ่นว่าปู่ผาแดงให้มาแล้ว ว่าสั่นนั่นแหละตามที่เห็นนั่นแหละครับผม ครับพี่น้องเอ้ยนี่แหละดอนปูตาเฮา ดอนปูตาหนองบัวบาน หมู่ที่5ตำบลสุมเส้าอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรนะพี่น้องเด้อผู้ใดแวะ มาก็อย่าลืมแวะกราบสักการะบูชา สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งครับผม นี่ ปูเฮา ปูตาปูท่องมาปูชีปลาขาว เป็นสถิตคล้ายๆเป็นบริเวณคือศาลใหญ่เพิ่นนี่แหละเพิ่นแวะเวียนมาเพิ่นก็มานี่แหละชุมนุมกันมี อันใดเพิ่นก็มาประชุมกันอยู่นี่แหละครับ ครับภพภูมิของเพิ่นปูเนาะครับผม ครับอนุญาตตีของกันนะปูไอ้ลูกหลานมาเล็ดน้ำ แอดได้มาพบมาพอได้มาเห็นก็ได้ยินเสียงของม้วนๆนี่ครับ ครับ มวนแท้มวนว่าครับพี่น้อง อนุญาตเด้อปูเด้อ ให้ได้ FC ได้เห็นนะ พี่น้องปองปายลุงปานาอาผู้เขามาชม สิได้เห็นศาลปูครับศาลนี้แหละเป็นศาลเก่าแก่ ของพ่อปูครับ ศาลใหม่ก็มีดอกทางหลังพุ่นละตามที่เรารับทราบนั่นแหละครับเพิ่นเอามาถวาย เสียอดุลเดชเพิ่นเฮ็ดเอามาครับผม
บ้านเลขที่
ฮะ
อันนี้คือกู
โอ้บ้านเลขที่ปู อ๋อครับผมโอ้บ้านเลขที่ปูครับหลังนั้นพี่น้อง นั่นครับผมนี่แหละครับ บ้านเลขที่ปู 85/94 ที่เสียอเด่น <laughs> หอห้องดอนปูตาครับ ที่เสียดุลเดชเพิ่นเอามาถวาย สถิตในนาแห่งนี้ให้ปู่ได้อาศัย ไปเพิงเอาเป็นบุญแก่ลูกแก่หลานต่อสืบต่อไปครับบ้านเลขที่ปู่85/94พี่น้อง ครับสาธุสาธุปู่ขอเพิงใบบุญบารมีปู่เด้อครับ กราบนมัสการปู่เอ้ยขอโชคขอลาภขอเงินขอทองครับ
มาพี่บ้านเนี่ย มาเบิ่งแนวทางของพญาล้อมบ้าน
แนวทางพยาบาลครับผมครับเอา อนุญาตเด้อพอหลอมเอ้ยมีแนวทางอันใดก็บอกลูกบอกหลาน
นั่นนั่นเห็นบ่
ครับผม <coughs> แนวทาง นี่ครับของพ่อล้อมครับเข่งๆเลยครับ285กับ94พี่น้อง
คันขึ้นที่เก้าหานละ
ครับ ครับ ขึ้นก็คือ95 285แล้วก็94ของพ่อล้อมครับเอาก็ขอจบ คลิปสั้นๆขอบคุณครับพ่อล้อมครับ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 
สาธุสาธุ
ก็ขอจบคลิปสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับเนาะครับครับสวัสดีครับ
ไฮไลท์ถึงหลอม
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ